สวัสดีครับพบกันนะครับก่อนจะเข้านอนคืนนี้ก็มาต่อกันด้วยหุ้น THAICOM อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ THAICOM พื้นฐานเป็นยังไงนะครับ เรามาดูพื้นฐาน THAICOM จากงบการเงินแล้วก็กราฟเทคนิคนะครับส่วน ที่เหลือท่านต้องตัดสินใจนะครับเอาเป็นว่าข้อมูลที่ผมดูนะครับท่านต้องเอาไปเป็นข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาล่าสุดวันนี้ก็คือ4.68 บาทนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะข้อมูลวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ4.68 บาท ครับจากนั้นเราก็ไปทำความรู้จักไปดูงบนะครับ ผลดำเนินงานไตรมาสที่1นะครับล่าสุดที่ประกาศออกมานะ ถือว่า ดูดีนะครับมีกำไรนะครับ18 ตังค์นะจากที่ขาดทุนนะครับก็กลายเป็นกำไรนะ ถ้าเราอนุโลมว่าทุกไตรมาสนะครับได้18 ตังค์นะ4ไตรมาสนะครับคิดง่ายๆเอาเลข15แล้วกันนะครับ15 2 3 10 4 5 60นะครับตีว่า60 ตังค์60 ตังค์ก็คือพื้นฐานอยู่ที่6 บาทนะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะผมมองว่า THAICOM พื้นฐานอยู่ที่6 บาท บนสมมติฐานว่า ไตรมาสถัดไปได้กำไร18 หรือ15 ตังค์นะนี่คือ ลักษณะของการประเมินนะครับ จะได้ที่6 บาท แต่ถ้ามันขาดทุนอันนี้ก็พื้นฐานก็จะเปลี่ยนอีกนะครับท่านก็ต้อง คอยเกาะติดทุกไตรมาสนะครับ ล่าสุด สถิตินะครับ PE คำนวณไม่ได้แล้วก็ผลตอบแทนก็ถือว่า 4% แล้วก็ Price per book ก็ต่ำแล้วนะครับต่ำมากแล้วแล้วก็ Market Cap 5,000 ล้านนะครับ แน่นอนนะครับทุกท่านรู้จัก THAICOM ดาวเทียมนะอยู่หมวดเทคโนโลยีนะครับจากนั้นเราก็ไปดูเว็บไซต์เขาหน่อย นะครับ ไปดูข้อมูลนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับบริการด้านบอร์ดแบนด์นะครับด้านวิดีโอด้านให้คำปรึกษา ธุรกิจดาวเทียมนะครับ แล้วก็ ล่าสุดมีข่าวนะครับจับมือกับเคทนะครับรุกบริการธุรกิจดาวเทียมนะ ครับ เพื่อเสริมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ เป็นพันธมิตรกันนะ นี่คือในเชิงของข้อมูลในเว็บไซต์นะครับที่เหลือเราก็ไปนั่งอ่านกันนะครับทีนี้เอาเป็นว่ามาดูในเรื่องของงบแล้วกันนะครับ งบย้อนหลังนะครับเท่าที่ดูนะมันมีลดลงเรื่อยๆนะครับ สินทรัพย์เขาลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อปี62เนี่ยนะครับ 17,000 นะครับส่วนปีนี้รู้สึกว่าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับดีขึ้นก็อาจจะมาจากหนี้สินที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จาก 6,000 นะครับเป็น 6,300 นะครับก็ ถือว่า เพิ่มมา300 ล้านนะครับก็คือมาจากหนี้สิน ส่วนทุนนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาจากปี62เล็กน้อยจากหมื่นล้านเป็นหมื่น หน่วยล้านบาทนะครับเป็น 11,000 ล้านตรงนี้นะครับ ถือว่าดูดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อปี 62นี่น่าจะเป็นปีที่ต่ำสุดนะครับถ้าเรามองอย่างนี้นะ 9,000 6,000 อันนี้ 22,000 เหลือ 17,000 นะครับปี 62 น่าจะต่ำสุดแล้ว ส่วนปีนี้มีตัวเลขที่ดีขึ้นนะปี 63 นะครับ อันนี้คืองบดูดีขึ้น แล้วก็กำไรสุทธิ ตรงนี้ก็คือ มูลค่าเรียกชำระแล้วนะก็คือ ไม่มีการเพิ่มทุนมาปี 61 นะครับ เพิ่มเมื่อปี 60 มานิดหน่อยนะครับตัวเลขตรงนี้บอกว่าเพิ่มทุนเข้ามา ส่วนรายได้ครับรายได้เองก็ 1,200 ล้าน 4 ไตรมาสน่าจะได้สัก 4,000 4,800 ก็ถือว่าลดลงนะ ลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ก็ พอดูกำไรแล้วก็ถือว่า มีกำไรครับแต่ถ้าเราดูย้อนหลังนะ ก็ชักเสียวๆเหมือนกันนะครับว่ามันก็ขาดทุนเว้น นะครับกำไรขาดทุนเว้นสลับกันอยู่ นะครับนี่คืองบ ย้อนหลัง4 ปี เพราะฉะนั้นปีนี้ก็อาจจะมีกำไรนะครับแต่ปีหน้าอาจจะขาดทุนอันนี้ก็ เดายากเหมือนกันนะครับ THCOM งบมันก็สลับ ดีสลับร้ายอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าปี 61 เนี่ยพื้นฐานอยู่ที่2บาท10 ตังค์นะครับ2บาท10 ตังค์ นี่คือปีที่ดูดีนะครับส่วนที่ปีที่แย่ก็คือโอ้โหขาดทุนนะครับ ติดลบ2บาท นะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าพื้นฐานผมอาจจะให้อยู่แถวๆ2บาท10 ตังค์นะครับเมื่อปี 61 นะครับส่วนปีนี้ผมอาจจะมองว่า ภาวนานะว่ามันได้เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าว่ามันได้ เท่าเดิมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้พื้นฐานที่6บาทนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานอยู่ที่6บาทถึง2บาทแล้วกันนะครับตีกลุ่มกว้างๆแล้วกัน นะครับแล้วก็ถ้าเรามอง Market Cap 5,000 ล้าน นะครับเทียบกับสินทรัพย์ ราคานี้ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับต่ำกว่าทุนด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้น ลงมา ครึ่งหนึ่งของทุนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นราคานี้อาจจะลงมาเยอะแล้วนะครับ ถ้ามองในมุมนี้นะ แล้วก็มูลค่าทางบัญชีก็คือ10บาทนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าราคานี้ยุติธรรมไหมก็ มันก็ลงมาเยอะแต่ก็รายได้ไม่แน่ไม่นอนนะครับขาดทุนกำไรขาดทุนสลับกันอยู่นะครับ อันนี้คือจุดที่ต้องระวัง จากนั้นผมก็ไปดู ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ฟรีโฟลตเองก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ดูไม่ดีจุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีจุดดีและจุดแย่นะ ฟรีโฟลตเพิ่มก็ไม่ดีนะครับทีนี้ต่อไปเราก็มาดูยอดขายครับ รายได้เข้ามาเลยนะรายได้เขาลดลงนะ ลดลงจาก 1,300 มันเหลือ900นะครับ หน่วยล้านบาทนะครับ900 ล้าน รายได้อื่นเขาเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่า ดูดีหน่อยนะครับ ปีก่อนโน้น52 ล้านปีนี้200 ล้านนะครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับก็ถือว่ารายได้ ลดลงนะครับ เล็กน้อย ส่วนรายจ่ายเองต้นทุนขายเองเขาก็ลดลงตามนะครับ ลดลงตาม ค่าบริหารค่าใช้จ่ายในการบริหารก็ลดลงนะครับรวมค่าใช้จ่ายลดลงนะครับ รายได้ลดแต่รายจ่ายก็ลดนะครับเพราะฉะนั้นทำให้กำไรมันก็เลยดูดีขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะว่า รายได้ก็ลดนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ลดที่กำไรอยู่ได้เนี่ยเพราะมาจาก ต้นทุนขายหรือรายจ่ายลดลงนั่นเองนะครับทำให้กำไรเพิ่มขึ้น มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะมองอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า THCOM เนี่ยน่าจะเก็งกำไรมากกว่าถือยาวๆนะเพราะถ้าถือยาวๆนี่มันเสียวๆนะครับ THCOM เพราะว่า มันก็เว้นขาดทุน นะครับเพราะกฎของผมคือถ้าหุ้นขาดทุนเนี่ย เราไม่ยุ่งนะครับแต่ก็ มันขาดทุนสลับดีนะครับ ถ้าเก็งกำไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจทีเดียวนะครับจังหวะนี้ เพราะว่ามันก็ลงมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามันจะเด้งก็ อาจจะเด้งได้ขึ้นไปนะครับผมว่า10 บาทนะครับ มีโอกาสนะถ้ามองจากกราฟนะครับ10 บาทตรงนี้ นะครับแต่ถ้ามองจากงบแล้วก็เสียวๆนะครับหุ้นตัวนี้ก็ ไม่แนะนำให้ถือแบบทิ้งยาวนะ ก็ต้องติดตามงบนะครับถ้างบมันดีไปเรื่อยๆนะครับงบมันดีไปเรื่อยๆพื้นฐานก็จะเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเท่าเดิมตลอดนะครับพื้นฐานอยู่ที่6 บาท นะครับแต่ถ้ามันขาดทุนเมื่อไหร่ก็ โอ้โหนะครับก็อาจจะลงได้เละเทะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ถ้าจะเก็งกำไรก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็คือแท่งเขียวขึ้นมา 2-3 แท่งแล้วนะครับ และ indicator เองก็ บอกว่าเป็นขาลงนะเอาเป็นว่าขาลงตั้งแต่แถวนี้นะครับ จุดแดงแล้วก็มีสัญญาณให้ซื้อตั้งแต่แถวนี้นะครับแต่ก็หลอกไปดอกหนึ่งแล้วนะครับก็ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็หลอกมาหลายดอกนะครับว่าให้ซื้อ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 สุดท้ายก็กดลงมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังพุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะเก็งกำไรก็ 10 บาทนะ แนวต้านนะครับตรงนี้ แล้วก็พื้นฐานเองก็6 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ แต่ถ้าจะถือนิ่งๆยาวๆนี่ก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเก็งกำไรหรือเล่นแนวกราฟก็จังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งมันก็โอ้โหนะครับ ลงมาเยอะพอสมควรนะครับถ้ามันจะเด้งขึ้นในบ้าง ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่า volume ก็เข้ามาแบบ แท่งยาวเลยนะครับ โอเคครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็ ต้องคิดรอบด้านนะครับ หุ้นตัวนี้ก็น่าจะเก็งกำไรก็น่าสนุกเหมือนกันนะครับเพราะ volume เข้านะ แล้วก็มันลงมาเยอะแล้วโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นไปก็มีนะครับแต่ถ้าดูพื้นฐานเองก็ มันก็ต่ำกว่าทุนแล้วนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่มันลดลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับนี่มองจากงบแล้วก็ กราฟเทคนิค นะครับ โอเคครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ